ฉะนั้นใน2ส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพเกษตรกรรวมไปจนกระทั่งถึงการประกันราคาข้าวนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ก็จะดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนแจ้งข้อมูลข่าวสารขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยนะครับแอดมินแจ้งชัดแล้วนะครับว่าตามความคืบหน้าให้ตลอดแล้ววันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่หลายคนบอกว่ายังไม่คืบหน้าที่หลายคนบอกว่าไม่ได้แน่นอนเงินประกันรายได้นะครับไปดูแหล่งข่าวไหนมาก็ไม่รู้แต่ว่าแอดมินยืนยันว่าต้องได้แล้วก็เขาก็จะมีการพิจารณาวันนี้เห็นไหมครับว่าทางโฆษกรัฐบาลแจ้งชัดเจนว่าท่านนายกรัฐมนตรีประชุมหารือกับคณะรัฐมนตรีนอกรอบว่าจะมีการพิจารณานะครับหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินแล้วที่ตั้งเอาไว้ก็คือเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่รวมถึงเงินประกันรายได้ปีที่ 4 หรือปี 2565/66 เห็นไหมครับว่าทางคณะรัฐมนตรีแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีหาเงินจัดสรรเงินงบประมาณเพื่อมาจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินถึงบอกว่า แอดมินตามความคืบหน้าให้ตลอดใครบอกว่าไม่คืบหน้านะครับแอดมินก็ชี้แจงว่าคืบหน้าตลอดแล้ววันนี้ เข้าครม.แต่ว่ามันเป็นครม.นอกรอบครับคุณผู้ชมซึ่งเขาก็มีการประชุมหารือกันนะครับรับรองได้ว่าก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องของกรอบวงเงินแล้วก็ต่อไปก็จะมีการเคาะอนุมัติต่อไปนะครับก็ติดตามว่าจะจ่ายเมื่อไหร่อย่างไรนะครับอันนี้แอดมินก็นำมาแจ้งข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ กดติดตามเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าแอดมินจะตามถึงขั้นว่ามีการจ่ายเงินอำเภอตำบลจังหวัดนะครับแต่ละพื้นที่ภูมิภาคไหนจ่ายวันไหนก็จะหาตารางเกี่ยวกับการจ่ายเงินธกส.แต่ละที่เนี่ยนะครับมาให้ดูด้วยนะครับซึ่งก็พอหาข้อมูลได้อยู่นะครับเพื่อที่จะแจ้งให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้รู้ว่าท่านจะได้เงินเมื่อไหร่งวดเท่าไหร่นะครับไม่เกินประกันรายได้แล้วก็เงินเกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองอันนี้ก็นำมาแจ้งข่าวนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับให้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ไปฟัง อีกชัดๆนะครับอันนี้เป็นประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ซึ่ง ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับก็คือแจ้งผ่าน ในส่วนของการถ่ายทอดสดนะครับผ่านเพจของไทยคู่ฟ้าโดยตรงเลยนะครับก็แจ้งชัดเจนนะครับไปดูกันเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินประกันรายได้ปี 2565/66 ครับถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารแล้วก็คืบหน้าแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประชุมภายหลัง การ ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับเป็นการประชุมนอกรอบนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกประชุมนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่รัฐบาลจะสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีข้อสรุปเบื้องต้นใน2ส่วนนะครับที่อยากจะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการที่จะมีการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพเกษตรกรซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะครับที่ไร่ละ 1,000 บาทนะครับในจำนวนไร่ที่ไม่เกิน20 ไร่เป็นส่วนแรกส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการประกันราคาข้าวตรงนี้ก็ยืนยันว่าจะมีงบประมาณเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใน2ส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพเกษตรกรรวมไปจนกระทั่งถึงการประกันราคาข้าวนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ก็จะดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว อย่างต่อเนื่องต่อไปครับ ก็ขอบพระคุณ